กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงเนาะเมื่อวานนี่เนาะค่ะหลังจากแนวทางลาวพัฒนาออกแล้วเนาะแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงไปฟังลาวก่อนเนาะช่วงนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปรัฐบาลไทย เลขออก 508112 เนาะข้างล่างก็คือ 81 เนาะค่ะ FC เนาะ ลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน ไปจังหวัดอุบลก็คือเลข 50 เนาะค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะค่ะกับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะ ของปู่ขุขันธ์นี่ก็งวดที่ 7 ผ่านฮอดแล้วเนาะค่ะงวดฮอดเข้าฮอดถึงงวดที่ 7 แล้วเนาะค่ะ งวดที่ 8บ่แม่นงวดที่ 7 งวดที่ 8 เนาะค่ะ ก็ไม่ธรรมดา คนที่สิให้เลข เข้าหรือเลขวิ่งเลขรูดนี่ เข้าติดกัน 8 งวดซ้อนนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เนาะค่ะ คนที่เอาได้เอาเป็น เพราะว่าปู่ก็บอกอยู่ว่า บนไปล่าง ล่างไปบนเนาะค่ะ ให้รูดเนาะ ให้รูด เรื่องช่องว่างนี่ก็ล่ะค่ะ ช่องว่างก็สำคัญเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปู่ให้ 80 นะคะ 80 83 85 เนาะค่ะ 82 เนาะ 86 หลัก 8 ที่ปู่ให้มา ปู่ก็พูดประจำอยู่นะว่า อย่าลืมช่องว่างนะเพิ่นว่า ช่องว่างนี่ไหมคะเรื่องช่องว่าง 80 นี่ 82 ก็ให้อยู่อีกใบหนึ่งแล้วก็ 83 81 เนี่ยข้ามไหมคะเห็นบ่ เนี่ย ช่องว่าง อย่าลืมช่องว่างแล้วค่ะรูด 8 ก็ต้องเอา 81 ไปนำเนาะค่ะเพราะว่าเลขช่วงนี้เลขปู่ก็เริ่มจะดังแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เข้า 8 งวดแล้ว แอดก็พูดประจำนะว่าอย่าลืมช่องว่างด้วยนะ แต่ว่ามื้อ ล่าสุดนี่ แอดได้เว้าหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะคลิปล่าสุดนี่แอดก็สิลืมแน่เนาะคันบ่เว้าก็สิลืมจังซี่แหมค่ะ ถ้าไม่พูดโลกก็ไม่จำ ก็อย่าซื่ออย่าตรงหลายเนาะ FC เนาะ ปู่ก็ฝากมาด้วยความเป็นห่วง แต่ว่างวดที่ 9เนาะค่ะงวดที่ 9ปู่ให้มาแล้วเดี๋ยวแอดจะลงให้เนาะค่ะ คนที่ศรัทธาปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ก็มีเยอะอยู่เนาะค่ะ ถ้าปู่ให้แนวทางบ่ตรงบ่เข้าเนาะค่ะ คนจะศรัทธาเยอะขนาดนี้บ่ แม่นบ่ค่ะ เอฟซี ผู้ใดที่รอแนวทางเนาะค่ะ ยังต้องการแนวทาง รอแนวทางของปู่ขุขันธ์อยู่ก็ให้กำลังใจปู่มาเนาะค่ะ สำหรับคนที่คอมเมนต์บ่ดีมาเนาะค่ะ สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาไม่ดี ให้เลขแบบนี้สิได้ไปนั่งเครื่องบินบ่ ค่าเครื่องบินบ่เนาะค่ะ อันนี้ก็อย่ามาบูลลี่เนาะค่ะ อย่ามาบูลลี่กัน ถ้าคุณไม่ชอบเนาะ บ่ชอบบ่มักก็บ่ต้องมาบูลลี่กันเนาะค่ะ บ่ต้องมาคอมเมนต์แบบบ่ดีให้มาเนาะค่ะ บ่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ คนที่ศรัทธาปู่อะก็เยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าปู่ให้แนวทางไม่ตรงนะคะ อย่างน้อยๆ เลขวิ่งเลขรูดปู่ก็เข้ากันแล้วกันละ งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะ เคยบอกหลายรอบแล้ว ว่าถ้าช่องว่างตรงไหนที่มันเป็นช่องว่างเนี่ย ให้เติมเข้าไปเนาะค่ะ ให้เติมเข้าไป แต่ปู่ขุขันธ์น่ะก็ให้ด้วยใจบริสุทธิ์เนาะ ปู่ให้มาด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เข้ากลุ่มแล้วค่ะ แอดให้เข้ากลุ่มของแอดกับกลุ่มฟรี ไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรทั้งนั้น นอกจากว่าเลขปู่เข้าเนาะค่ะ ถึงจะให้ซอยปู่นำแน่ ผู้ละ 10 ละ 20 เนาะ เพราะว่าปู่ก็อยากไปตั้ง ไปอินเดียเนาะ ไปจาริก เอา แอดก็สิบ่เว้าหลายเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นงวดใหม่เนาะ สำหรับคนที่เป็นขาประจำเนาะค่ะ น่าจะเอาได้เนาะ เพิ่นก็สิรู้ทางเนาะ แต่ว่าก็แปลกอยู่เนาะค่ะ เอฟซี สิเว้าไปแล้วเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ 8 ของปู่นี่ ทุกครั้ง ทุกครั้งแม่ค่ะ เอฟซี ปู่ให้ 8 มานี่ ถ้ามาบนมันสิไปหลัก 10 แหม คันมาล่างมันสิมาหลักหน่วย แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมันมาล่างหลักหยังก่อ มา 8 8 มาหลัก 10 มีครั้งแรก มีเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี่คือกัน อันนี้ก็ระมัดระวังเด้อ ที่แอดพูดนี่คือให้ระมัดระวังเนาะ ปกติถ้ามาบนเนี่ย 8 จะอยู่หลัก 10 คันมาล่าง 8 สิอยู่หลักหน่วย แต่ว่าเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เพิ่งเกิดเหตุครั้งแรก ก็คือเมื่อวานนี้ 8 มาล่าง แต่ว่ามาหลัก 10 แม่ค่ะ เนี่ย ค่ะเพราะฉะนั้น กะ บนกับหลัก10หน่วยกับหลัก10คือกัน ทั้งหลักหน่วยหลัก10นั่นละเอากันไว้ก่อนได้หน่อยก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ เอา ต่อไปจะเป็นงวดที่9เนาะค่ะ ปูส่งมาแต่เช้าแล้วค่ะก็เลยว่าลงเลยบ่ปู ปูว่าลงเลยเพิ่นว่าไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร งวดที่9เนาะค่ะ ของวันที่ เท่าไหร่บัดนี้25เนาะพรุ่งนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันที่25ลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน คันเขียนเป็นทางเพิ่นก็สิเป็นพัดจังซี่ นะคะเขียนเป็นไทยก็สิพัฒนาอีกแบบนึงนะคนละอย่างกัน พัฒนาทั้ง แนวทางตัวเลขพัฒนาจิตใจให้ใสสะอาดเนาะค่ะไม่ขุ่นข้องหมองมัว ก็ สำหรับคนที่รอแนวทางนะคะแนวทางตัวเลขปูก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเขียนให้เนาะค่ะใจเย็นๆ FC ปากกามึกไม่ค่อยดีแล้ว เอาอันใหม่กัน วิ่งลูดเนาะค่ะ8นะคะ เขียนตามปูด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่า ก็รอเบิ่งนำแน่แล้วค่ะรอดูสายด่วนด้วยเนาะ หน่อยหางมากบัด ไปบนล่างกลับด้วย ไปขีดปากกาแดงให้เนาะ ปู่บอกว่าให้ไปบนไปล่างแล้วก็กลับด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชัดเจนมั้งคะ น่าจะชัดเจนเนาะ ลาวพัฒนาปู่ขุขันธ์วันที่ 25 เดือน 4 เนาะค่ะ 68 วิ่งรูด 8 บนเนาะค่ะ วิ่งรูด 8 บนเนาะ จับคู่มี 68 78 38 95 96 97 เบิ่งออกบ่ <laughs> เอฟซี 9 มาใส่นี่เด้ วิ่งรูดล่างเนาะ 95 96 97 หลัก 8 กับ 68 78 38 เนาะค่ะ ปู่ว่าช่องว่างก็อย่าลืมเด้อบัดนี้ อย่าลืมช่องว่างรูดไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวรอสายด่วนกันเด้อ เอฟซี อย่าเพิ่งมาลืมปื้มปั้มเนาะ รอสายด่วนด้วยจ้า สายด่วนก็พรุ่งนี้ประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะค่ะ 5 โมงครึ่งเด้อ แอดไลฟ์สด นี่ค่ะ ก็เอามาให้เป็นแนวทางก่อนเนาะ ปู่ว่าฝากมาเป็นแนวทางให้เอฟซีก่อน ผู้ที่รอคอยเนาะ ก็มื้อนี้ก็พรุ่งนี้ก็ขอเอาให้ได้เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ อย่าตรงหลายเด้อบัดนี้เด้อ อย่าซื่ออย่าตรงหลาย <laughs> คนสวยคนงามก็อย่าไปออกป่องหลาย <laughs> ให้ออกตรงๆ แน่เด้อ <laughs> ปู่ก็ดีใจเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เอาได้เนาะค่ะ สำหรับคนที่เอาได้ ก็มีหลายคนเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ดีใจอยู่ รู้เท่าทันเนาะค่ะ รู้เท่าทัน อันใดเป็นหลุมเป็นช่องว่างเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเติมเนาะค่ะ หลุม เป็นหลุมเนาะค่ะ เป็นหลุมเป็นช่องว่างจังซี้ อย่าลืมเติมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช่องว่างมีหยังแน่สินะ รู้สึกว่านี่ 8 จะอยู่หลักหน่วยไหมคะ 8 มาหลักหน่วยแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ สังเกตดีๆ เนาะ ทุกครั้ง 8 ปู่จะให้เป็นหลัก 10 แต่ว่างวดนี้ 8 เป็นหลักหน่วยเนาะ แล้วก็ 9 ยังคงที่ก็คือเป็นหลัก 10 อยู่เนาะ ถ้าขึ้นบนเนาะค่ะ จะเป็นหลัก 10 ไปบนไปล่าง กลับไปนำเนาะค่ะ ไปบนล่างกลับด้วย วิ่งรูด ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเนาะค่ะ ถ้าคนที่มีโชคก็อย่าลืมน้ำใจเนาะค่ะ ให้ปู่ได้ไปประเทศอินเดียนำแน่เนาะค่ะ ค่าเครื่องบินไปกลับ แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินปู่ไปจาริกแสวงบุญ ทำบุญกับปู่ขุขันธ์มีแต่ได้กับได้เนาะค่ะ หนึ่ง ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ สอง ได้บุญด้วย เพราะว่าไปทางโน้นก็ปู่ก็สิได้อุทิศบุญให้เนาะค่ะ ก็จะอุทิศบุญให้ สำหรับผู้ที่ร่วมบุญมาเนาะจ้ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องโจพารวยเนาะค่ะลงคลิปให้ก็เป็นแนวทางเนาะไม่ได้บอกว่าจะออก 100% หรือบ่ 100% อันนี้บ่ทราบปู่ก็บ่ทราบคือกันเลขที่ปู่ให้มานี่8งวดแล้วนี่ก็ พอสิรู้เนาะค่ะย้อนหลังกลับไปเบิ่งเนาะ ว่ามาแบบใดจังใด ก็พอจะรู้ทิศทางแนวทางแล้วเนาะ สำหรับคนมูลี่คนมาคอมเมนต์บ่ดีแอดต้องขอลบออกเนาะค่ะขอลบออกจาก ช่องคอมเมนต์เนาะ ก็สำหรับผู้ที่ยังศรัทธาผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ยังรอแนวทางของปู่ขันเนาะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราคนไทยเหมือนกัน คันถืกปู่ก็ดีใจเนาะค่ะเลขปู่เขาเลขถืกปู่ก็ดีใจแล้วก็ดีใจกับทุกๆคนเนาะ ที่ได้มีโชคมีลาภ คันบ่ถืกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะทางช่องกับปู่ขุขันธ์ก็ลงให้เป็นแนวทางเนาะทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้9งวดที่8บัดนี้งวดที่9แล้วถือว่าไม่ธรรมดาเด้อ FC ค่าน้ำพริกค่าปลาทูเนาะ เอาผู้ใดบ่ทันได้เนาะค่ะใครที่ยังไม่ได้ก็เอาไหม พรุ่งนี้ตอนเย็นอย่าลืมรอไลฟ์สดด้วยนะ ขอฝากถึงสายบุญต่างประเทศเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดพรุ่งนี้น่าจะ 5:30 นเนาะ พรุ่งนี้ไลฟ์สดประมาณเริ่มที่ 5:30 นถึง 6:30 นค่ะ ไลฟ์สด1ชั่วโมงค่ะพรุ่งนี้ 5:30 นถึง 6:30 นเนาะค่ะอย่าลืมรอติดตามรับชมด้วย อย่า รอสายด่วนนะคะอย่าลืมรอสายด่วนโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเด้อมื้ออื่นเด้อ อย่าลืมช่องว่างถ้าแอดบ่พูดก็โลกก็บ่จำนะคะจะลืม เนาะถ้าบ่พูดยามใดก็เข้าปั๊บยามนั้นแม่ก็แปลกอยู่ดิ แอดก็สงสัยอยู่ว่าเป็นเพราะอิหยังเนาะ เอาคันแม่นว่าจังใด ล็อกใส่8นี่ล่ะ <laughs> คนสวยคนงามอยู่กองสลากให้เพิ่นหมุนอยู่นี่ล่ะเนาะเพื่อนบ้าน ให้มาเข้าเลข8อีกเด้อ มื้อนี้ก็ได้ หรือเข้าเลข9ก็ได้เนาะจ้ะ ก็ ถ้าถูกใจแล้วค่ะคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่แล้วค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็กราบขออภัยขอโทษนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ไปกดให้เนาะค่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไทย ให้ถูกทุกทุกทุกรางวัลที่มีไปเพื่อนบ้านข้ามโขงก็ให้ข้ามพ้นเด้อค่ะให้มีโชคมีลาภมีมัน ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเฮงปังดังรวยทุกๆคนทุกทุกทุกท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ